ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อให้มีวิทยฐานะครูชำนาญการด้วยความยินดียิ่ง ประวัติผู้ขอรับการประเมิน คุณครูเกศริน นันทา ตำแหน่งครูคศ1โรงเรียนนวมินทราชินูทิศ บดินทรเดชา เขตวังทองหลาง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากรุงเทพมหานครเขต 2เกิดเมื่อวันที่ 25 กรกฎาคม พุทธศักราช 2528 อายุ 36 ปี 3 เดือน คุณวุฒิทางการศึกษา พุทธศักราช 2547 สำเร็จการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษา โรงเรียนกันทรารม อำเภอกันทรารม จังหวัดศรีสะเกษ พุทธศักราช 2551 สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีศิลปศาสตร์บัณฑิต วิชาเอกภาษาไทยจากสถาบันการศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิต ประวัติรับราชการ บรรจุแต่งตั้งเมื่อวันที่ 22 พฤษภาคม พุทธศักราช 2556 ในตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนนวมินทราชินูทิศบดินทรเดชา เขตวังทองหลาง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากรุงเทพมหานครเขต 2 ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูคศ1เมื่อวันที่ 22 พฤษภาคม พุทธศักราช 2558 โรงเรียนนวมินทราชินูทิศบดินทรเดชา รวมระยะเวลาในการดำรงตำแหน่ง 8 ปี 5 เดือน ครูเกศริน นันทา ปฏิบัติการสอนดังนี้ วิชาภาษาไทย 5 วิชาการเขียน กิจกรรมชุมนุม กิจกรรมลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ กิจกรรมโฮมรูม กิจกรรมประชุมระดับ กิจกรรม PLC รวมทั้งสิ้น 25 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานที่ได้รับมอบหมายพิเศษมีดังนี้ ปฏิบัติหน้าที่ครูที่ปรึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3/2 ปฏิบัติหน้าที่หัวหน้าระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 กลุ่มบริหารงานทั่วไป ปฏิบัติหน้าที่งานเศรษฐกิจพอเพียง รักการอ่าน ปฏิบัติหน้าที่เวรยามสถานศึกษาตอนกลางวัน ครูเวรประจำวัน และอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย การประเมินการปฏิบัติงานและผลงานด้านต่างๆ เพื่อขอรับการประเมินวิทยาฐานะครูชำนาญการมีดังนี้ ด้านที่ 1 ด้านวินัยคุณธรรมจริยธรรมและจรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้าตระหนักดีถึงการปฏิบัติตนให้เป็นผู้มีวินัยในตนเอง ประพฤติและปฏิบัติตนตามระเบียบวินัยของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา รวมทั้งปฏิบัติตามกฎระเบียบวินัยของโรงเรียน ปฏิบัติงานราชการตรงตามเวลาราชการ ปฏิบัติราชการเต็มเวลาเต็มความสามารถ 1. การมีวินัย ด้านการมีวินัย ข้าพเจ้ามีวินัยในตนเอง ปฏิบัติตามกฎกติกามารยาท ขนบธรรมเนียมแบบแผนอันดีงามของสังคม ปฏิบัติตามกฎหมายระเบียบแบบแผนของทางราชการ ยึดมั่นในคุณธรรม จริยธรรม ตรงต่อเวลาเสียสละอุทิศเวลาให้กับทางราชการ และผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง การแต่งกายเป็นแบบอย่างที่ดีแก่นักเรียนและผู้ปฏิบัติงานร่วมกัน 2. การประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ด้วยความอุตสาหะขยันอดทน มุ่งมั่นและรับผิดชอบต่อผลสัมฤทธิ์ของงาน ยึดมั่นในคุณธรรมจริยธรรม มีศรัทธา และปฏิบัติตนตามหลักศาสนา ยึดมั่นในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยและสิ่งแวดล้อม 3. การดำรงชีวิตอย่างเหมาะสม ข้าพเจ้าพึงระลึกเสมอว่า การปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีส่งผลให้ผู้ที่ได้พบเห็นเกิดความประทับใจและนำไปปฏิบัติ ดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ไม่เกี่ยวข้องกับกิจกรรมที่ผิดกฎหมาย มีความประหยัดมัธยัสถ์อดออม ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่นักเรียน 4. ความรักและศรัทธาในวิชาชีพ ข้าพเจ้าให้ความรักและเมตตาศิษย์ทุกคนอย่างสม่ำเสมอ โดยให้ความเอาใจใส่ช่วยเหลือนักเรียนในด้านต่างๆ เช่น ด้านแนะแนวจะส่งเสริมให้กำลังใจ ให้คำยกย่องชมเชย เป็นการเสริมแรงให้นักเรียนเกิดความมั่นใจ เป็นสมาชิกที่ดี สนับสนุนร่วมกิจกรรมทางวิชาชีพและวิชาการอย่างสร้างสรรค์ ศึกษาค้นคว้าริเริ่มสร้างสรรค์ความรู้ใหม่ๆ มาใช้พัฒนางานในวิชาชีพ รักษาชื่อเสียงปกป้องศักดิ์ศรีแห่งวิชาชีพ และการยกย่องเชิดชูเกียรติ เสริมสร้างปลูกจิตสำนึกที่ดีแก่ผู้เรียนชุมชนสังคม 5. ความรับผิดชอบในวิชาชีพ ข้าพเจ้าในฐานะเป็นครูตระหนักดีว่าการเป็นครูที่ดีจะต้องมีความรับผิดชอบในหน้าที่และวิชาชีพ มีการวางแผนและบริหารงานแบบนักเรียนที่มีส่วนร่วม อุทิศเวลาและเสียสละเพื่องานราชการโดยไม่เห็นแก่ความเหน็ดเหนื่อย นอกจากพัฒนาการเรียนแล้ว ยังอบรมให้นักเรียนมีคุณธรรมจริยธรรม มีความเมตตาเสียสละเพื่อส่วนรวม ด้านที่ 2 ความรู้ความสามารถ 1. การเป็นผู้มีความรู้ความสามารถในการจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้ามีความมุ่งมั่นในการทำงาน ทุ่มเทให้กับการจัดการเรียนการสอน จัดทำหลักสูตรเป็นของสถานศึกษา โดยมีการวิเคราะห์หลักสูตรและพัฒนาหลักสูตรให้เหมาะสมกับบริบทของชุมชนและสังคม จัดทำหลักสูตรที่มุ่งเน้นการพัฒนาทั้ง 4 ด้าน พัฒนาคุณลักษณะสภาพที่พึงประสงค์ตามวัยซึ่งสมดุลทั้งร่างกายอารมณ์สังคมและสติปัญญา มีความรู้คู่คุณธรรมสามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข จัดทำเอกสารประกอบหลักสูตร แผนการจัดประสบการณ์ ศึกษาและวิเคราะห์หลักสูตร เพื่อนำมาเป็นข้อมูลในการจัดการเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ 2. การพัฒนาตนเองเพื่อเพิ่มพูนความรู้ และทักษะในสาขาหรือกลุ่มสาระที่รับผิดชอบ หรือในงานที่รับผิดชอบ ข้าพเจ้าศึกษาค้นคว้าหาความรู้ด้วยการเข้าประชุมทางวิชาการ การอบรมสัมมนา ศึกษาเอกสารทางวิชาการ การศึกษาค้นคว้าจากสื่อวิธีการอื่นๆ และการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นทางวิชาชีพด้วยกระบวนการ PLC ที่ทำให้เกิดความรู้และทักษะเพิ่มขึ้น 3. ผลการปฏิบัติงานสายการสอน 1. ผลการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน 1.1 ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ข้าพเจ้ามีการเตรียมการสอนโดยก่อนที่จะทำแผนการจัดการเรียนรู้ ได้ศึกษาหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน และหลักสูตรสถานศึกษาอย่างละเอียด มีการวิเคราะห์หลักสูตรมาตรฐานการเรียนรู้ตัวชี้วัด ร่วมกับครูในกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ใช้เทคนิควิธีการสอนที่หลากหลายในการถ่ายทอดความรู้ให้แก่นักเรียน และการวัดผลการเรียน การสอนโดยคำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล มีการปรับปรุงและพัฒนาการจัดการเรียนการสอนให้เหมาะสมกับนักเรียน ผลปรากฏว่านักเรียนมีผลการเรียนอยู่ในเกณฑ์ดี การเรียนของนักเรียนส่วนใหญ่ได้มีการพัฒนาขึ้นและเรียนอย่างมีความสุข 1.2 ผลการพัฒนาผู้เรียนด้านอื่นๆ จากที่ข้าพเจ้าได้จัดกิจกรรมการเรียนการสอนอย่างเต็มความสามารถ และปฏิบัติอย่างต่อเนื่อง อบรมสั่งสอนอย่างสม่ำเสมอ ทำให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้ คิดเป็น แก้ปัญหาเป็น มีทักษะการปฏิบัติงาน เชื่อมโยงสู่การนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน จึงทำให้ผู้เรียนมีการพัฒนาด้านความรู้ ส่งผลทำให้มีการพัฒนาด้านสุขภาพ ร่างกาย สติปัญญา อารมณ์ สังคม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตามหลักสูตรและตามที่สถานศึกษากำหนด รางวัลและความภาคภูมิใจมีดังนี้ 1. ได้เข้าร่วมการแข่งขันตอบคำถามสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน ครั้งที่ 21 ระดับจังหวัด 2. เป็นวิทยากรให้ความรู้เตรียมความพร้อมสอบโอเน็ตกลุ่มสาระภาษาไทย ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปีการศึกษา 2561 ณ โรงเรียนนวมินทราชินูทิศบดินทร์เดชา 3. ได้เข้าร่วมการอบรมเชิงปฏิบัติการพัฒนาศักยภาพครู โรงเรียนในเครือบดินทร์เดชา ในการพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนการสอนโดยใช้ Google Classroom ปีการศึกษา 2562 4. ได้รับรางวัลชมเชยการแข่งขันคัดลายมือกิจกรรม สัปดาห์บูชาครูสุนทรภู่ ปีการศึกษา 2562 5. ครูที่ปรึกษานักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3/5 เป็นผู้ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครองในการระดมทรัพยากรทางการศึกษา เพื่อสนับสนุนและยกระดับคุณภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษา ในระดับดีเยี่ยมปีการศึกษา 2564 6. เข้าร่วมการอบรมโครงการพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตามหลักเกณฑ์และวิธีการประเมินตำแหน่งการเลื่อนวิทยาฐานะข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาตามข้อตกลงในการพัฒนางานจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษากรุงเทพมหานครเขต 1 พุทธศักราช 2564 7. อบรมเชิงปฏิบัติการพัฒนาทักษะการจัดการเรียนรู้แบบออนไลน์สำหรับครูสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปีการศึกษา 2564 ผู้ขอรับการประเมินหวังเป็นอย่างยิ่งว่าผลของการปฏิบัติตนและผลของการปฏิบัติงานอย่างมีประสิทธิภาพ อันเกิดจากความมุ่งมั่นทุ่มเทพัฒนางานพัฒนาการเรียนการสอน ช่วยส่งผลอันดีให้ประจักษ์ต่อสายตาคณะกรรมการทุกท่าน และผู้ขอรับการประเมินขอขอบคุณคณะกรรมการที่ให้เกียรติมาประเมิน แนะนำด้วยไมตรี ผู้รับการประเมินขอน้อมรับทุกคำแนะนำพร้อมนำไปปฏิบัติพัฒนางานให้ดียิ่งขึ้นเพื่อให้เกิดผลดีแก่นักเรียนผู้ที่จะเป็นเยาวชนที่ดีของชาติสืบต่อไป ขอบคุณค่ะ